กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับซีแมน FC นะครับหรือว่าเป็น FC ก็ตามสั่งนะครับเนาะ นะครับโดยกับผมโอเออุดรพาเพลินนะครับมื้อนี้สิมาเรียนแจ้งนะครับเนาะ จะมาเรียนนะครับแจ้งนะครับให้พ่อพี่น้องได้รับทราบนะครับและเข้าใจทั่วถึงกันนะครับเนาะนะครับ ที่ได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะทางอำเภอผือนะครับทางอำเภอเพี้ยนนะครับทางอำเภอกุดจับทางอำเภอเมืองอุดรนะครับหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับหรือที่เป็นสายงานต่างๆนะครับหรือโรงงานต่างๆตามท้องทุ่งนาตามโคกตามป่านะครับเนาะนะครับ ที่พ่อพี่น้องได้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับรวมไปถึงนะครับได้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ก็ดี Facebook TikTok นะครับทางเพจทางไลน์ก็ดีนะครับทางโลกโซเชียลต่างๆนะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับโดยดีเสมอมานะครับเนาะรวมไปถึงการอุดหนุนในการค้าการขายอยู่กินด้วยดีเสมอมานะครับอยู่เท่าซุมื้อนี้ได้นะครับก็ย้อนนะครับพ่อพี่น้องนะครับให้การอุดหนุนนะครับเนาะ รับชมติดตามนะครับทาง Facebook TikTok แน่นะครับทางช่อง YouTube แน่ก็ดีนะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ อย่างมากมายนะครับอย่างมากล้นไว้ณตรงนี้ก็แล้วนะครับณนาเฮียนสุขพอเพียงนะครับของโอเออุดรพาเพลินก็แล้วนะครับ มื้อนี้อาจจะบ่พูดนะครับ มากมายนะครับ ไกลกล่องนะครับเนาะนะครับมาพูดมาคุยกับพ่อพี่น้องได้รับทราบและเข้าใจนะครับเนาะในช่วงเวลาทุ่มกว่าๆนะครับสิเข้า2 ทุ่มนะครับเนาะนะครับลมเย็นวีวีพี่น้องนะครับแต่ว่ากลางวันนั่งฮ้อนฮ้อนนะครับเนาะขับมาเนี่ยพออยู่นะครับเนาะนะครับอากาศทางนะครับ อำเภอเมืองนะครับเนาะจังหวัดอุดรธานีของเฮาก็แล้วนะครับที่อุยอยู่ในตรงนี้ก็แล้วนะครับทางตำบลนากว้างเฮากันก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับฝากไว้ใจหน่อยดื้อนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือนะครับ สิมาตามคำสัญญาตามคำนัดหมายนะครับเนาะวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นทุ่มกว่าๆนะครับสิเข้า2 ทุ่มนะครับเนาะวีอุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับกะ สิได้มาทดสอบเสียงนะครับหรือซ้อมเสียงให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกกันเลยนะครับแม่นพ่อพี่น้องอยู่ไสก็ตามสร้างนะครับเนาะนะครับ บทเพลงนะครับซึ่งนะครับกับหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับส่งไปกับสายลมกันแล้วกันเด้อพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องได้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับของอุดรพาเพลินกันเลยนะครับ คืนความสุขคืนความบันเทิงนะครับเนาะนะครับให้ผู้นุนในการค้าการขายนะครับ ผู้สิบแม่น ผู้เข้ารับชมนะครับซีแมน FC นะครับหรือบ่แม่น FC ก็ตามสร้างสามารถเข้ารับชมรับฟังติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube ของอุดรพาเพลินนะครับเนาะคือว่าซ้อมเสียงนี่คือว่าให้กำลังใจนะครับเนาะนะครับ พ่อพี่น้องทุกคนแห่งกันนะครับกับโอเออุดรพาเพลินกันนะครับกับหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับเนาะ ก่อนอื่นนั้นนะครับเนาะก่อนอื่นนั้นนะครับต้องขออนุญาตนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะหัวหน้าวงนะครับเนาะนะครับหรือสิเป็นบอสโจนะครับเนาะนะครับหรือสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับครูเพลงหรืออาจารย์แต่งเพลงต่างๆนะครับเนาะนะครับดนตรีเดิมนะครับแต่ว่าเนื้อร้องนะครับอาจจะ บ่คล้ายคลึงกันส่ำใดนะครับเนาะนะครับ แต่ว่าให้พ่อพี่น้องนะครับทาง FC ทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินได้รับชมอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้คือมาขึ้นนะครับ ความสุขความบันเทิงนะครับ ในการอุดหนุนในการค้าการขายนะครับ ให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังกันกันแล้วนะครับ ต่อๆไปกันแล้วนะครับ ในแต่ละครั้งละครั้งที่โอเออุดรพาเพลินได้ลงนะครับ คลิปให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังนะครับเนาะ ทางช่อง YouTube นะครับของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ตัดผมใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะนะครับ มันฮ้อนเลยตัดผมใหม่นะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ รองทรงสูงนะครับเนาะนะครับ ก็สลับนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับเนาะนะครับ กะจักหน่อยนี่นะครับ กะสิเข้านะครับ หน้าเทศกาลนะครับเนาะ สงกรานต์นะครับเนาะ เดือนเมษายนนะครับเนาะ สิเข้าหน้าเทศกาลนะครับเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับ ทางน้ำทางเรือนะครับ หรือทางบกหรือทางเครื่องบินต่างๆ ทางรถฟอกรถไฟนะครับเนาะนะครับ พี่น้องสัญจรตามถนนนะครับเนาะ รถทุกยี่ห้อ รถทุกรุ่นนะครับเนาะ ต้อง safety นะครับ ความปลอดภัยนะครับเนาะนะครับ แด่ตัวพ่อพี่น้องนั่นเองนะครับเนาะนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับ เมาไม่ขับนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยเด้อ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาโดยที่เฮาประมาทนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้นะครับ ล่วงหน้านะครับ ในช่วงนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ ในวันข้างหน้านี้ก็แล้วนะครับเนาะนะครับ หน้าร้อนนี่นะครับเนาะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หน้าร้อนนี่อาจสิมีพายุเข้ามานะครับเนาะนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้อง safety นะครับ สิ่งที่มันไม่แข็งแรงนะครับ ก็ safety ให้มันแข็งแรงไว้เด้อนะครับ เพื่อรับนะครับ รองรับนะครับ พายุนะครับ ที่สิเข้ามานะครับ ในมื้อหน้ามื้อในนี้นะครับเนาะ ในช่วงหน้าร้อนนี่ก็แล้วนะครับ หน้าฝนนะครับเนาะนะครับ ต่อจากหน้าฝนแล้วเทศกาลสงกรานต์ไปก็เป็นหน้าไฮ่หน้านานะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จักหน่อยก็แล้วนะครับเนาะนะครับ ก็ภัยธรรมชาตินะครับ เกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ โดยที่บ่ได้บอกพ่อพี่น้องนะครับ นะครับ บางครั้งบางเทื่อนะครับ บางที่นะครับ ทางกรมอุตุเพิ่นแจ้งมานะครับ อาจสิบ่เข้าตรงตามเป้าก็ว่าได้นะครับเนาะ อาจจะเข้ามาอีกมื้อนึงนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้ตั้งโตนะครับเนาะ ดังนั้นนะครับ พ่อพี่น้องต้อง safety นะครับ ความปลอดภัยนะครับ ไว้อย่างที่ดียิ่ง มันก็สิดีซะมากกว่านะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ อีกเรื่องสุดท้ายนะครับเนาะนะครับ สำหรับผู้มักเสี่ยงดวงนะครับ เสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงลาภนะครับเนาะนะครับ ในวันที่ 16 วันที่ 1 นะครับ ของทุกๆเดือนนะครับเนาะ ของทุกๆปีหรือตลอดไปนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับเนาะนะครับ ก็ขอให้นะครับพ่อพี่น้องนะครับ จงมีแต่โชคนะครับ ตลาดในเบื้องหน้าต่อๆไปเด้อนะครับ สิแม่นพ่อพี่น้องผู้รับชมติดตามเพิ่มสิเป็น FC หรือบ่แม่น FC นะครับเนาะ ก็ตามซ่างนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่ว รวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกนะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ เสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงชัยนะครับ ก็ต่างคนต่างมุ่งหวังนะครับเนาะ นะครับ วันที่ 16 ที่ 1 นะครับเนาะ นะครับ คันถืกเลขนะครับ ก็พ่อพี่น้องก็โชคดีนะครับเนาะ คันบ่ถืกก็ถือว่าเฮาเสียคอเสียร่างไปนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอให้พี่น้องจงนะครับ นอนหลับฝันดีในทุกๆคืนทุกๆวันนะครับเนาะ ฝันเห็นตัวแดงๆ สามตัวหรือหกตัว สองตัวแดงๆก็ดีนะครับเนาะ ครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ รับโชครับชัยนะครับ ในมื้อข้างหน้าต่อๆไปเด้อนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องนะครับ ให้ก้าวให้ย่างให้เดินต่อๆไปนะครับเนาะ โอเออุดรพาเพลินกะนะครับ ทำงานพร้อมนะครับเนาะ นะครับ ในตอนค่ำตอนแลงนะครับ กวาดถนนทางนะครับ หดต้นไม้ต้นไหลนะครับ ให้ฮอนกบฮอนปลานะครับเนาะ นะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ทำความสะอาดบ้านฐานเฮือนนะครับเนาะ นะครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในช่วงทุ่มกว่า 2 ทุ่มนี่คือมาพูดมาคุยให้พ่อพี่น้องได้รับทราบหรือเข้าใจนะครับเนาะ แจ้งอีกรอบนะครับเนาะ นะครับ รถที่นะครับได้แล่นไปค้าไปขายนะครับเนาะ ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ อาจจะเป็นรถขอนแก่นนะครับ 1929 นะครับ เบียบคันนะครับ สีขาวนะครับเนาะ นะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ และคันที่สองนะครับเนาะ สับเปลี่ยนกันนะครับเนาะ ย้านมันตายพี่น้องนะครับ คันที่สองจะเป็นของอุดรธานีนะครับ ตองเก้านะครับเนาะ 999 นะครับ ศูนย์นำท้ายนะครับเนาะ นะครับ อุดรธานีดำแดงบอลนะครับเนาะ เป็นเวฟนะครับเนาะ นะครับ ของที่ได้นำไปนะครับ ก็เป็นนะครับ ตะกร้านะครับ ใส่เสื้อผ้า แต่ว่าเป็นโอเออุดรพาเพลินแต่งอีกเวอร์ชันหนึ่งก็มาใส่ของขายได้นะครับเนาะ นะครับ ให้พี่น้องนะครับ ได้อยู่ได้กินนะครับ แบบสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ที่ได้ครับไปค้าไปขายในกระช่วงนะครับ 4 โมง 5 โมงเที่ยงนะครับเนาะ นะครับ ไปหาบ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ ค้าขายนะครับ ในราคาโรงงาน ราคาบ้านเราตามท้องทุ่งนานะครับเนาะ พออยู่พอกินราคาเป็นกันเอง คันบ่มีกะโอเออุดรพาเพลินหรือโอเอนะครับ สามารถลดให้พ่อพี่น้องได้อยู่ได้กินนำกันนะครับ อยู่นำกันไปโดนๆกันแหละนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดนี่นะครับ โอเออุดรพาเพลินสิขอยุติคลิปนี้ไว้นะ 9 นาทีกว่าๆนะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ในมื้อข้างหน้าวันข้างหน้าต่อๆไปนะครับเนาะ นอนหลับเห็นหมื่น นอนตื่นเงินแสน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ ทั่วฟ้าเมืองไทย รวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่าน รับโชครับชัยนะครับ ฝันดีๆนะครับเนาะ ในวันที่ 16 วันที่ 1 ตลอดปีตลอดไปกันแล้วนะครับ กราบสวัสดีครับ นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ นะครับ พ่อพี่น้อง FC นะครับ ทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลิน หรือบ่แม่น FC นะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทย รวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกกันเลยนะครับ โอเคครับ ครับผม ครับผม พรุ่งนี้เจอกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับเนาะนะครับต้องขออนุญาตนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับหัวหน้าวงหรือที่เป็นบอสโจนะครับน้องอุ๋งอิ๋งรวมไปถึงครูเพลงอาจารย์เพลงนะครับทุกๆคนทุกๆท่านไว้ณตรงนี้ในคลิปนี้กันแหละนะครับโอเคครับครับผม9 นาทีกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับ บอกย้ำๆยันพี่น้องบ่รู้นะครับเนาะนะครับ โอเคครับครับผมโอเคครับฝันดีเด้อนะครับคืนนี้นะครับ